ถึงแม้ว่าในขณะนี้ รัสเซล โครว์จะได้เดินทางออกจากประเทศไทย และพำนักอยู่ที่ประเทศอังกฤษในขณะนี้ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาแล้วก็ตาม แต่ความทรงจำดีๆที่สุดแสนจะประทับใจ ที่รัสเซล โครว์ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทย ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวและอินสตาแกรมตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในประเทศไทยนำมาซึ่งความชื่นชมอย่างมากมาย ทั้งจากคนไทย และชาวต่างชาติทั่วโลก รัสเซล โครว์เดินทางมาถ่ายทำภาพยนตร์สงครามเวียดนามในประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา การถ่ายทำจะใช้โลเคชั่นในประเทศไทย และนิวเจอร์ซีย์ ภาพยนตร์ The Greatest Bear Run Ever เคยสร้างจากนวนิยายของโจฮาน่า มัลลอย และจอห์น ชิกกี้โดโนฮิล โดยปีเตอร์ ฟาเรนรีจะเป็นผู้กำกับพล็อตเรื่องใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับจอห์น โดโนฮิล อดีต นาวิกโยธินสหรัฐวัย ยี่สิบหก ปี ในนิวยอร์กซิตี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ผู้ซึ่งเคยถูกท้าทายในบาร์ เขาและชายหนุ่มอีกหลายคนที่สูญเสียคนที่รักในความขัดแย้งที่รุนแรงในเวียดนาม มีข้อเสนอแนะว่า หนึ่งในนั้นควรแอบลักลอบเข้าเวียดนาม ตามรอยการต่อสู้ของเพื่อนฝูง และส่งจดหมายให้กำลังใจ พร้อมด้วยเบียร์ ซึ่งให้แต่ละคนนำมาจากที่บ้าน ภาพยนตร์เรื่องใหม่นี้นำแสดงโดยรัสเซล โครว์และแซค เอฟรอน ซึ่งแซค เอฟรอน เป็นที่รู้จักมากที่สุดจากผลงานยอดฮิตของฮอลลีวูดในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือเรื่อง Baywatch
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ